はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์ สวัสดีครับครับผมกลับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับคลิป Q and A นะครับ แล้วก็หัวข้อในคลิปนี้ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอยากจะทำหลังจากที่อธิบายเรื่องของตัว Augment หรือก็คือ Op แต่ละตัวเนี่ยไปก่อนนะ แต่ว่ามันเป็นคำถามที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะมาก ทั้งจากในไลฟ์เอ่ยจากในเฟซจากในข้อความ ก็เลยขอหยิบหัวข้อเนี่ยมาทำเป็นคลิปใน Q and A อันนี้กันก่อนเลยกันละกันนะครับ กับคำถามที่ว่าในเรื่องของตัว Augment หรือก็คือ Orb นะครับที่มีการเขียนเอฟเฟกว่า Potency Floor Increase นั้นมันเป็นเอฟเฟกอะไรกันแน่ ซึ่งผลของตัว Potency Floor Increase นะครับ มันจะเป็นเอฟเฟกที่มันจะมาช่วยเพิ่ม damage ขั้นต่ำสุดของเราให้นะครับยกตัวอย่างเช่น ขอยกตัวอย่างเป็นอาวุธตัวนี้กันละกันนะครับ นั่นก็คือตัวอาวุธปืนใหญ่ launcher ที่เป็น Rarity แบบ สอง ดาวนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูลในหน้าที่ สอง มันก็จะมีการบอกในเรื่องของ stat ข้อมูลของตัวอาวุธตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีการบอกได้ว่าอาวุธตัวเนี้ยสามารถสร้าง damage ได้ในช่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเปิดช่วงที่เจ้าตัวอาวุธตัวนี้สามารถทำได้ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีการใส่ในเรื่องของ augment ที่มันมาช่วยเพิ่มตรงนี้ มันก็ทำให้อัด damage แบบขั้นต่ำเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ตัวอย่างก็คือจะเป็นชิ้นนี้ อ่านี้นะครับ มันเป็นอาวุธตัวเดียวกันเลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมได้มีการใส่ในเรื่องของตัว augment หรือก็คือตัว orb เข้าไปแล้ว ก็คือจะเป็นตัว orb ที่จะช่วยเพิ่มผลตรงนี้ให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเรากลับมาดูหน้าข้อมูลตรงนี้ปุ๊บอ่ะเราจะเห็นนะครับว่าจากเดิมที่มันเป็น เจ็ดสิบ ถึงหนึ่งร้อยเนี่ย มันก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมาช่วยเพิ่ม damage ขั้นต่ำสุดตรงนี้ให้ หรือก็คือถ้าหากว่าให้พูดอีกแบบหนึ่งเนี่ย มันคือตัวเอฟเฟกที่จะทำให้อาวุธของเรานั้นโจมตีได้ไม่แกว่งจนเกินไปนะครับ คือจากเดิมที่แบบว่าโจมตีจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะกลายเป็น แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย ได้ บางทีก็สามารถดันได้ถึง เก้าสิบ หรือไม่ก็ดันได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่านี้ก็จะขึ้นอยู่กับการทำของของเพื่อนๆแต่ละคนไปนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับตัวหลอดแคปซูลหรือก็คือหลอด augment ที่เราสามารถทำในเรื่องของเอฟเฟกต์ตัวนี้กันได้บ้างดีกว่านะครับ ก็จะมีตามนี้เลยก็เริ่มจากอันแรกนะครับ มันจะเป็นตัว augment ที่มีชื่อว่าอามูหรือก็คือ Arm ซึ่งฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global จะใช้ชื่อว่า Deftness นะครับ ซึ่งอันนี้ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับ Global เนี่ยมันจะมีชื่อที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าเอฟเฟกต์จะเหมือนกันเลยนะ ก็คือในเรื่องของตัว Arm หรือ Deftness นะครับ มันจะมีการเพิ่มผลของตัว Potency Floor Increase หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขั้นแรก แล้วก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่ สอง แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่ สาม นะครับ โอเค ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Augment ที่เป็น Ability ซึ่ง Ability นะครับ ฝั่ง Server Global จะใช้ชื่อว่า Mastery นะ ซึ่งมันเป็นตัวหลอด Augment ที่ได้จากการแลกของที่ร้านค้า Item Lab นั่นเองนะครับ ซึ่งในเรื่องของตัว Ability หรือตัว Mastery นั้น จะมีการเพิ่มทั้งพลังโจมตี พลังโจมตีขั้นต่ำสุด แล้วก็มีการลดความเสียหายที่เราได้รับลงไปด้วย ซึ่งจะเพิ่มให้อย่างละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นแรก ขั้นที่ สอง ก็จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สาม ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ แต่ว่านี้ผมเอามาให้ดูแค่อันเดียวนะ โอเค ถัดมาก็จะเป็น Augment ที่มีชื่อว่า โดโรสุโซหรือโดโซนะครับ ซึ่งนี้จะใช้ชื่อเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัว orb ที่จะเพิ่มในเรื่องของ พี พี ให้ แล้วก็มีการเพิ่มเรื่องของ Potency Floor Increase ด้วย ซึ่งขั้นแรกจะเพิ่มให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สอง จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว Augment ที่มีชื่อว่า อารุสุเซคุเรเตหรือก็คือ Out Secureta นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะมีการเพิ่มเอฟเฟกถึง สี่ แบบเลย แต่ว่ามันจะมีข้อเสียด้วยนะ ก็คือจะมีการลดทาง เอช พี มีการเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตีขั้นต่ำ แล้วก็จะมีการเพิ่ม damage ที่เราได้รับลงไปด้วย ก็คืออันนี้นะครับ มันจะมีการเพิ่มในเรื่องของตัว Potency Floor Increase เนี่ยให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขั้นแรก แล้วก็เพิ่มให้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่ สอง นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Augment ที่มีชื่อว่า Doredo Keeper หรือก็คือ Dread Keeper นะครับ ซึ่ง Dread Keeper จะเพิ่มทาง เอช พี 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 พลังโจมตีขั้นต่ำ แล้วก็ลด damage ที่เราได้รับลงไปด้วย ซึ่งจะมีการเพิ่มในเรื่องของ Potency Floor Increase เนี่ยให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขั้นแรก แล้วก็เพิ่มให้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่ สอง นะครับ นี่คือตัว Augment ที่มีการเพิ่มผลของตัว Potency Floor Increase ในตอนนี้นะทีนี้คำถามต่อไปนะครับก็คือถ้าหากว่าเรามีการใส่ Augment เมื่อกี้นี้ที่มีเอฟเฟกที่มีการเพิ่มผลของตัว Potency Floor Increase เข้าไปในตัว unit หรือก็คือตัวชุดเกราะแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกกันอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งที่ผมจะทดสอบจากอาวุธตัวนี้ให้ดูกันแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นอาวุธจากโลกเก่านะครับที่มันจะมีช่วง damage เนี่ยในช่วง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะแคบเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีการใส่ในเรื่องของตัวชุดเกราะที่มีการเพิ่มผลของตัว Potency Floor Increase เข้าไปอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นตัวชุดเกราะที่ผมก็ได้มีการทำไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีการใส่ทั้งตัวโดโรสุโซ มีอารุสุขั้นที่ สอง แล้วก็จะมีเรื่องของตัว arm ขั้นที่ สอง ด้วย ซึ่งอันนี้นะครับมันจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัว Potency Floor Increase เนี่ยเข้าไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าตัวชุดเกราะชิ้นนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีขั้นต่ำสุดเนี่ยได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ เดี๋ยวทำการใส่เข้าไปดูนะ โอเค มาที่หน้าเมนู จากนั้นก็ทำการใส่เรื่องกับตัวชุดเกราะตัวนี้เข้าไปปุ๊บ จากนั้นเราก็กลับมาดูที่ตัวอาวุธของเรานะครับ ซึ่งว่าอันนี้เมื่อกี้บอกว่าเป็น แปดสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าทีนี้นะครับ ถ้าเรากลับมาดูอีกทีนึงเนี่ย มันก็ยังคงเป็น แปดสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะ ก็คือการที่เราทำการใส่ตัวเอฟเฟกที่เป็น Potency Floor Increase เข้าไปในตัวชุดเกราะแล้ว มันจะไม่ได้มาเพิ่ม status ให้กับอาวุธของเรานะครับ แต่ว่าผลของมันก็ยังคงอยู่นะ คือมันแค่ไม่ได้มาโชว์ตรงนี้เฉยๆนะครับ แต่ว่าตัวเอฟเฟกเนี่ยก็ยังคงมีการเพิ่มให้อยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ คือเนื่องจากว่าอาวุธตัวเนี้ยมันเป็นอาวุธที่มีช่วง damage ในช่วง แปดสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อย ใช่ไหมหมายความว่าถ้าหากผมเพิ่มไปเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปทำเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเกราะ สาม อันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นชุดเกราะที่มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Augment หรือก็คือตัว Orb เนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ ก็คือจะมีทั้งโดสุโซขั้นที่สองอารุสุเซคูเรเตขั้นที่สอง แล้วก็อาร์มขั้นที่สอง ด้วย ก็คือจะเป็นชิ้นละ ห้า เปอร์เซ็นต์ สามชิ้นก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคทำการใส่ในเรื่องของชุดเกราะเข้าไปชิ้นที่สอง แล้วก็ชิ้นที่สามแบบนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็ได้มีการใส่ไปครบทั้งสามส่วนแล้ว แล้วก็จะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีขั้นต่ำสุดเนี่ยรวมกันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันดูว่าถ้าหากอย่างที่พูดเนี่ยมันเป็นความจริงแล้ว แสดงว่าอาวุธตัวนี้มันคืออาวุธที่ผมจะโจมตีเนี่ยด้วย damage เท่าเดิมเสมอเลย เพราะว่ามันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอบอกเรื่องนี้ไว้ก่อน นั่นก็คือตัวอาวุธตัวนี้นะครับ มันเป็นอาวุธ Assault Rifle นะ แล้วก็อาวุธ Assault Rifle นะครับ เป็นหนึ่งในอาวุธที่มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับระยะการโจมตีที่ถ้าหากว่าเรายืนถูกตำแหน่งเนี่ย มันจะมีการเพิ่ม damage เข้ามาด้วย คือมันจะถูกเรียกว่า Critical Range นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยดูข้อมูลเรื่องนี้ผมก็เคยทำข้อมูลเรื่องนี้เกี่ยวกับอาการระยะโจมตีเนี่ยไปในคลิปที่แบบคลิกแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ตัวไอด้านบนขวาก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ซึ่งในเรื่องของตัว Critical Range ของตัว Assault Rifle เนี่ยก็คือถ้าหากว่าเราอยู่ไกลเกินหรือว่าอยู่ใกล้เกินไปเนี่ยพลังโจมตีของเรามันจะเป็นแบบดี แต่จะไม่ใช่ดีที่สุดนะ คือต้องห่างจากตัว monster ระดับหนึ่งมันถึงจะเป็นการโจมตีที่ดีที่สุด แล้วเราจะเห็นวงเป้าหมายเนี่ยเป็นวงสีส้มนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเวลาที่เราทำการโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะเจอ damage แบบ critical ด้วย ซึ่ง damage แบบ critical เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่มันจะใหญ่ขึ้นมา คือนั้นมันจะเป็นแบบอะไรแบบ critical ที่ไม่ใช่ damage แบบเป็นตามปกตินะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ใส่ตัวอาวุธใส่ชุดเกราะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสู้กับตัวบูจินกันนะครับ โอเคเข้าไปเลย สาม สอง หนึ่ง go มา อ่ะเดี๋ยวผมขอขอบอกเรื่องเกี่ยวกับตัวระยะของ Critical Range ก่อนนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นวงกลมแบบเป็นสีขาวๆแบบเนี้ยก็คือเป็นระยะที่ค่อนข้างจะแย่ แต่ถ้าเราเข้าเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันจะมีขีดขึ้นมา ซึ่งขีดขึ้นมาเนี่ยคือการโจมตีแบบดีนะ แล้วก็ถามว่าเป็นวงสีส้มก็คือเป็นแบบดีที่สุดของตัวอาวุธตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้เราเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่า ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการโจมตีปกติอย่างเดียวเลยนะอ่ะโจมตีปกติอย่างเดียว แปะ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 อ่ะถามว่าโจมตีระยะใกล้นะครับ เห็นไหมครับว่าพลังโจมตีของผมเนี่ยมันเป็น damage ดอกละยี่สิบเจ็ดเสมอเลยนะ แล้วก็มีการติด critical ที่เป็น สามสิบสอง ขึ้นมาใช่ไหมอ่ะอ่านนี้ไหมครับ เห็นไหมครับว่าตัวเลขมันมีแบบอันใหญ่ขึ้นมาอันนั้นน่ะคือ damage ที่มันเป็นแบบ critical แล้วก็ถามไป ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็คือเป็นแบบแบบปกติอ่ะแล้วก็ถามว่าเราถอยออกมาจนถึงระยะสีส้มเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบเก้า แล้วก็สังเกตดีๆครับ damage ผมไม่แกว่งเลยนะ เห็นปะ damage มันคงที่เสมอเลยนะคะเห็นไหมครับ โอ้โห นิ่งนิ่งครับโจมตีเท่าเดิมเสมอเลย อ่านี่คือผลของตัว Potency Floor Increase ที่เข้ามาในตัวชุดเกราะก็ยังมีผลต่อการโจมตีของเราอยู่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าต้องการถอดล่ะ เดี๋ยวผมจะทำการถอดในเรื่องของตัวชุดเกราะออกไปหน่อยนะครับทำการถอดออกไปชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองแล้วก็ชิ้นที่สามนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการโจมตีเข้าไปเหมือนเดิม อ่ะเห็นไหมครับว่า damage ของผมเนี่ยมันมีการแกว่งนะยี่สิบสี่บ้างยี่สิบสามบ้างยี่สิบห้าบ้าง ระยะทองก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้าอ่ะเห็นไหมครับว่าถ้าหากเราใส่ในเรื่องของตัวเอฟเฟกต์อ่าตัว Potency Floor Increase เข้าไปเนี่ยในตัวชุดเกราะก็ยังคงมีผลอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่ต้องการจะบิวแบบว่าให้ damage เรามันแบบคงที่เสมอเนี่ยก็ลองมาทำแบบวิธีนี้ดูกันละกันนะครับ ก็คือใส่เรื่องเกี่ยวกับตัว Potency อ่า Floor Increase เนี่ยเข้าไปในตัวชุดเกราะให้ครบทั้งสามส่วนเลย ก็สามารถโจมตีแบบอ่าสม่ำเสมอ แล้วก็ damage เนี่ยไม่มีการแกว่งเลยนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นผลของ Augment หรือ Orb ที่มีเอฟเฟกต์ที่ว่า Potency Floor Increase นะครับ ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่มันจะมาช่วยเพิ่ม damage ขั้นต่ำสุดของเราให้ หรือก็คือทำให้ damage ของเราเนี่ยไม่แกว่งมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถใส่ได้ทั้งตัวอาวุธแล้วก็ตัวชุดเกราะด้วย ซึ่งถ้าหากว่าใส่ในตัวอาวุธนั้น มันจะมีการเพิ่ม status เนี่ยแสดงให้เห็นเลย แต่ว่าถ้าหากใส่ตัวชุดเกราะแล้ว มันจะไม่ได้มาแสดงที่ตัวอาวุธของเรานะครับ แต่ว่าผลของมันเนี่ยก็ยังมีการเพิ่มอยู่นะ ก็คือจะเหมือนกับเมื่อกี้นี้นะครับที่ผมสามารถดันในเรื่องของตัว Potency Floor Increase เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็เลยทำให้ damage ของผมเนี่ยมันจะคงที่เสมอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหากว่าใครต้องการจะเห็น damage ตัวเองแบบคงที่เนี่ยก็ลองไปทำของที่มีการเพิ่มผลของตัว Potency Floor Increase กันดูก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน